ก่อนบ่ายคลายเครียด
ทาซานช่วยแม่ด้วย
ไม่ได้มางานบวชใคร
อ้าวไม่
ไม่ได้มางานบวชจะบ้าหรือเปล่าจะมาหิ้วตับไหม
เฮ้ย
ทาซานมาแล้ว
เอาไป ได้แล้ว ลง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 
โอ้ย
อุ้ย
ทุลักทุเล
มานี่ลูกมานี่
ใจหายแวบเลย
อุ้ยทาซาน ทำไมทำไมลูกเพิ่งมาล่ะลูก
เป็นความเดิมของนครก็อตแธม เมื่อประชาชนเดือดร้อน ลูกต้องออกมาช่วยเพราะลูกคือ
ใครลูก
แบทแมน
เฮ้ย แบทแมนไหนนะลูก แบทแมนที่ไหนแล้วก็โหนไปโหนมาอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบทแมนทาซานลูกช่วยแม่ด้วยไอ้ไอ้พวกมนุษย์อะมันจะฆ่าพวกเราลูกมันจะกินสมองน้อยๆของพ่อเจ้า
เลย
ทิพย์ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เฮ้ย หัวคนเอาไว้ไม่ใช่ลูกชิ้น เอ็ม เค ไอ้ทาซานแกจำไว้แกทำลายพวกฉันเดี๋ยวฉันจะกลับไปฟ้องพ่อฉันให้พ่อฉันมาจัดการแกไอ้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 ธานินอินทรเทพ
เฮ้ยทาซาน อุ้ยเก่งจังลูก
คุณแม่ ไม่ต้องกลัว ลูกมาแล้ว ศัตรูที่ไหนลูกจัดการได้หมดเลยเพราะลูกคือ
ใครเยอะลูก
สไปเดอร์แมน จ้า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 ไป
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห บ้าแล้ว
ไอ้จ้าไปไปไป
อะไรอะไร เฮ้ยมันจะดีเหรอ
ทาซานทาซานแม่ว่าไม่ต้องโหนมันจะลำบากเดี๋ยวแม่เหมาสองแถวออกไปข้างนอกให้แล้วลูกนะ
ได้ครับ
ไปลูกไปไปไปเถอะนะไปเถอะ
เฮ้ยไปแล้ว
ไปแล้วกูตายแล้วลูกไปแล้วอะ
ว้าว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  ในป่าขนาดนี้ ยังมีมนุษย์โลโลอย่างนี้เลยเหรอ สุดยอดเลย แต่ก็ไปใช่แหละ โอ้ละวะ ผลไม่ได้ ลิงก็ได้วะ
เออมันต้องอย่างนั้นเจ้าโคโค ไปแล้ว เฮ้ย นี่แน่ อะไรเจ้า
เนี่ย
อะไรยัง
มัวแต่เล่นอยู่นั่นดูสิลูกไปกับพวกมนุษย์แล้วอะ
โอ้ยมันก็มนุษย์เหมือนกันจะไปกลัวอะไร
แต่ถึงแม่เป็นมนุษย์เหมือนกันแต่ฉันก็ห่วงลูกเหมือนกันนี่
เอ้ย อุ้ยอุ้ยขยับได้ด้วยอ่ะอุ้ย อุ้ยกล้ามท้อง อุ้ย เอ้ย เท่จังเลยอ่ะเรานั่งคุยกันดีกว่าไหมจ๊ะ
โอเค
เออนี่ ทาซาน
เออ
ฉันเนี่ยอยากจะขอบใจเธอมากเลยนะที่เธอน่ะช่วยชีวิตฉันเอาไว้
ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่ามันคือหน้าที่ของฉันอยู่แล้วเพราะว่าฉันคือ อวตาร
ฮะ อืมเราน่ะเป็นทาซาน
อ๋ออ๋ออ๋อเออใช่
นี่ แล้วรู้ไหมฉันเห็นเธอแล้วนะ ฉันน่ะ อยากจะไว้ขนจักรแร้ให้มันยาวๆมากเลยอะ
เอา ไว้ทำไมอ่ะ
ไว้ทำไมอะเหรอเอาไว้ให้ทาซานโหนเล่นไงว้าว เฮ้ยตายแล้วคุยกันตั้งนานลืมไปเลยจริงๆแล้วเราสองคนเนี่ยเกิดมาอยู่คนละที่เราเนี่ยต้องต้องคุยภาษาสื่อประสานกันไม่รู้เรื่อง
เออ อ๋อ
เออ
กลับเข้ามาอยู่ในเรื่องก่อนเลยนะ
อ่ะกลับมาในเรื่องนะ
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องอังกฤษนั้นฉันเธอเป็นภาษาฝรั่งแล้วกันกันนะ
อ่ะ อ่ะ
เออ What is your name?
My name is Tarzan. I born here for the long time ago, and then today is a Friday. Tomorrow is Saturday, and the next day is a Sunday. Next day is a Monday, Tuesday, Wednesday. I'm so happy to see you. Yeah, you're so beautiful. Your eyes so bright. Your nose so good. Your lips. Oh, wow, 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 wow.
นี่ทาซาน
เออ อืม
เอ่อถ้างั้นภาษาอังกฤษมันยากไปเราคุยภาษาท้องถิ่นดีกว่านะ
อืม
เออฉันชื่อเจน
ฉันชื่อเจน
อืมไม่ใช่สิเธอคือทาซาน
เธอคือทาซาน
โอ้ ไม่ใช่ ฉันชื่อเจนเธอคือทาซาน
ฉันชื่อเจนเธอคือทาซาน
ไม่ใช่
เออ
เออนี่ทาซาน
ฮะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ เธอน่ะ คือมนุษย์เหมือนกับฉัน
อืม
เข้าใจไหม
มนุษย์ เหมือนกันตรงไหนอะ
เอ้า นี่ไง เธอมีหน้าอกตรงนี้
เออ
เธอมีแขนตรงนี้
เออ
นี่ เธอมีขาฉันก็มีนี่
อ๋อ
คือมนุษย์หญิงกับชายเนี่ย
อ๋อ
มันมีสรีระที่ต่างกันเราไม่ควรจะถูกเนื้อต้องตัวกันมันผิดผู้หญิงอะจับได้แต่ผู้ชายอะจับไม่ได้นี่
อ๋อ อ๋อ
เธอน่ะ
อ่า
คือมนุษย์
อืม
เธอไม่ควรมาอยู่ในป่าดงดิบแบบนี้ เอาอย่างนี้ไหมทาซาน
แล้ว อ่า
เธอ กลับไปกับฉัน ไปอยู่ในเมืองกับฉันไหม
เมืองเมืองเป็นยังไงอ่ะ
มีตึกไงมีบ้านสวยๆแล้วก็มีมนุษย์ที่เหมือนเราสองคนเนี่ยเยอะแยะเลยนั่นคือที่ที่เธอควรจะอยู่
อ๋อแต่
แต่
แต่ฉันฉันว่า
เอ้าทาซานทำไมอ่ะ ฉันลงไปคุยกับเธอข้างล่างก็ได้